สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ชาวโน่นี้ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องมาเช่นเคยนะคะ มาอัปเดตโน่นี้ของเรานั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่โตโน่ได้เดินทางไปขอนแก่นกลับบ้านนั่นเองเนาะแล้วก็ไปทำบุญที่วัดจังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพและคลิปกันเลยดีกว่านะคะ จะมีช็อตของน้องณิชาให้น่ารักน่ารักให้เล่าให้ฟังกันด้วยเนาะไปดูกันเลยค่ะ โตโน่คุณแม่น้อยและแฟนคลับนะคะ ร่วมทำบุญทอดผ้าป่า ณวัดเทพนรินทรารามนะคะอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภาพนะคะ คุณแม่แล้วก็ FC กันเลยดีกว่านะคะ ก็จะมีภาพน่ารักน่ารักของพี่ๆ FC ทับหน้าทุกท่านเลยเนาะก็มีความน่ารักทุกคนเลย ก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็จะมีภาพที่ โตโน่แล้วก็ ทุกท่านที่ร่วมมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนั่นเองเนาะก็เป็นบุญที่แบบร่วมอนุโมทนาบุญได้นะคะสำหรับใครที่ไม่ได้บริจาคทรัพย์นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ โตโน่และก็พี่ๆ FC ทุกคนเลยนะคะที่ร่วมบริจาคเนาะแล้วก็แจกของให้กับชาวบ้านนะคะที่จังหวัดอุดรธานีเนาะสำหรับใครที่รับบริจาคอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ ขอบคุณทุกท่านเลยเนาะที่ร่วมกันบริจาค แล้วก็ให้มอบสิ่งของให้กับทุกคนที่ ร่วมรับบริจาคอะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ก็เป็นคลิปที่อิ่มบุญเนาะอิ่มอกอิ่มใจอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมน้องณิชาไม่ได้มาด้วยเนาะก็ มันจะมีคลิปหนึ่งที่ FC ได้ถามโตโน่นั่นเองเนาะแต่ก็จะตอบให้ทุกคนได้ทราบกันเนาะว่าน้องณิชาติดถ่ายละครเนาะก็เลยไม่ได้มาด้วยกันเนาะ แต่ก็เป็น คลิปหรือว่าทริปที่แบบว่า ร่วมบุญไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่ร่วมกันถ่ายรูปกับพี่ๆทหารนะคะ ที่ร่วมกันปลูกป่าไปด้วยกันเนาะก็ขอบคุณแล้วก็ร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ ที่ร่วมกันปลูกป่านะคะ ก็เป็นคลิปที่อิ่มบุญและอิ่มใจเนาะสำหรับคลิปนี้ นะคะ ก็ฝากสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่แบบว่า ร่วมทำบุญด้วยกันอนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่น่ารักอีกคลิปหนึ่งนะคะที่พูดถึงน้องณิชาเนาะก็คือพี่ๆ FC นะคะได้ถามเนาะว่า ถ้าพูดเป็นภาษาอีสานก็พี่นางไปใส่ก็คือ <laughs> พี่สะใภ้ไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ ต้อมก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตโน่นนี้เหมือนเดิมนะคะถ้ามี คลิปไหนหรือว่า ความเคลื่อนไหวของเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะต้อมจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ยิ้มไปด้วยกันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ร่วมกันอนุโมทนาบุญนะคะอาจจะไม่มีคลิป คู่โน่นี้ล่าสุดนะคะแต่ก็มีความน่ารักน่ารักของโน่นี้ของเราได้ฟังแล้วก็แบบชื่นใจอะไรอย่างงี้เนาะใจฟูกันอะไรประมาณนี้นะคะถึงน้องไม่ได้ไปเนาะแต่ว่า น้องก็ร่วมใจกันไปเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ต้อมด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ